สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Panee นะคะจะสกัดขมิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ขมิ้นอันนี้ เดี๋ยวจะเอามาสกัดนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะใช้ขวดเปล่านะคะ ขวดเปล่าในการสกัดนะคะ ก็จะทิ้งเอาไว้ เอ่อ อย่างต่ำที่ทิ้งเอาไว้ก็ประมาณ สองสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้นำขมิ้นนะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วต้องผึ่งลมให้แห้งนะคะ ที่จริงแล้วอันนี้ได้มาหลายวันแล้ว ว่าจะสกัดสกัดก็ไม่มีเวลาสักทีจนมันเหี่ยว แต่วันนี้ถ้าไม่ทำต้องเสียแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยได้เวลาทำ อ่ะ ลงมือทำกันเลยแล้วกันเนาะ เราก็นำขมิ้นนะคะ ที่ล้างน้ำแล้ว ก็เช็ดให้มันแห้งๆนะคะ ก็มาหั่น เออ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ย สีเขาจะเข้มมากเลย แล้วก็เคยทำแบบไม่ใส่ถุงมือนะคะ ก็ปรากฏว่านิ้วจะเป็นสีเหลืองนะคะ ล้างไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้น เอ่อ แนะนำให้ใส่นะคะ ถุงมือนะคะ อ่ะ ก็เริ่มหั่นเลยค่ะ จริงๆใช้ขม- เอ่อ ขมิ้นผงก็ได้นะคะ แต่ก็พอดีเรามีขมิ้นสด จะลอง จะลองสกัดขมิ้นสดดูนะคะ ดูว่าจะเป็นอย่างไร จริงๆต้องหั่นให้เล็กๆ ที่จริงแล้วก็เราก็หั่นตามความสะดวกของเรา จริงๆต้องหั่นเล็กๆ ละเอียดละเอียด หรือบางคนก็อาจจะเอาไปทุบไปปั่นก็ว่ากันไป อันนี้สะดวกแบบนี้นะคะ สะดวกแบบนี้เพราะเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจล้างครก ขี้เกียจล้าง เอาแบบนี้ละกัน อุปกรณ์เขียงกับมีดมันล้างง่ายดี อ่า นะคะ เราก็หั่นค่ะ หั่นไปเรื่อยๆ หั่นจนหมดนะคะ โอเค หั่นให้เล็กที่สุดค่ะ อ่ะ ก็หั่นไปจน จนขมิ้นหมดนะคะ เดี๋ยวป้าดีขอตัวหั่นก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อันนี้ก็คือขมิ้นนะคะที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็พยายามทำให้มันละเอียด หั่นให้มันละเอียดที่สุดนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาใส่ขวดนะคะ จะสกัดในขวดนี้ค่ะ เห็นไหม ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะ ไม่ไหวอะ ล้างยากนะคะ อ่ะ จะลอง ที่จริง ลองดูว่า ร่วงไหม <laughs> รู้สึกว่ากระบวยมันจะเล็กไปนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำเนาะ เราไม่ได้รีบ ไม่รีบอะไร ค่อยๆทำ ทำไม Panee ถึงหันมาสนใจเรื่องการสกัดสมุนไพรรู้ไหมคะ เพราะว่า ได้ทำ เอ่อ สบู่แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้กับ YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำสบู่นะคะ จากสมุนไพรสดเลย แล้วก็ได้รับคำแนะนำนะคะว่า อืม ใช้สารสกัดนะคะ มันก็จะแบบ เหมือนสะดวกกว่าไหม แล้วก็เวลาทำสารสกัดเอาไว้ครั้งหนึ่งก็สามารถใช้ได้นานๆ ก็เลยสนใจนะคะ เรื่องของสมุนไพรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยอาหันมา เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องการสกัดสมุนไพรดู ก็สกัดไปหลายตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็ เอาขมิ้นใส่ลงในขวดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่ลงไป หก ปริมาณในการใส่นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ ที่ทำมานะคะก็ จะ เอาประมาณเท่าๆกับสมุนไพรนะคะ เลยได้นิดหน่อยค่ะ เพราะว่า ใส่เยอะไปก็เราสุดท้ายเราก็ต้องมาตุ๋นไล่แอลกอฮอล์ออกอยู่ดีนะคะ รอสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวคอยดูนะสีเขาจะอย่างสวยเลย คิดว่าคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ป้านี่ชวนคิดชวนทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ